สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาฟังคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์นะครับ จากช่อง YouTube GMA Public Affair ซึ่งเป็นช่องที่ผมได้เคยแปลเรื่องราวเกี่ยวกับคนฟิลิปปินส์มองระบบขนส่งของกรุงเทพมหานครไปแล้วนะครับ ก็เป็นช่องเดียวกันนั่นแหละครับ โดยคราวนี้คุณพิธีกรที่มีชื่อว่าดรูอาเรลาโนนะครับ เขาบอกไว้ว่าเขาได้มา เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกนะครับ เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมและอาหารไทยสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเน้นไปทาง วัฒนธรรมและอาหารนะครับ ไม่เหมือนกับ ตอนก่อนนะครับที่เน้นไปเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์ได้มาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมเขาจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้นะครับ แล้วเขาจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรุงเทพประเทศไทยและคนไทยบ้างเราไปเริ่มฟังกันได้เลยครับ ชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกนะครับ ได้บอกว่าฉันอยู่ในประเทศไทยมา 5 เดือนแล้ว ฉันสามารถพูดได้ว่าพวกเขาให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวดีมาก อาหารยังอร่อยโดยเฉพาะในต่างจังหวัด ราคาสมเหตุสมผลมาก นักเรียนที่นี่มีวินัยมาก แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็น่าสนใจ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นคอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ มาคอมเมนต์เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างประเทศไทยและฟิลิปปินส์นะครับ โดยเขาบอกข้อดีของประเทศไทยว่า สนามบินดีกว่า อาหารอร่อย สตรีทฟู้ด ถนนสะอาดกว่า ชีวิตกลางคืน วัด คนในท้องถิ่นมีระเบียบวินัยมาก และเซเว่นอีเลฟเว่นก็ดีที่สุด ส่วนประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่าจุดเด่นก็คือห้างใหญ่ระดับโลก ภาษาอังกฤษ ชายหาด สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ สถานที่ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่หลากหลาย และผู้คนอัธยาศัยดี แล้วเขาก็ตบท้ายไว้ว่า ฉันอยากกลับไปประเทศไทยหลังจากการกักตัว ทักทายจากฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่าฉันดูรายการทีวีของไทย หลังจากกักตัววางแผนจะไปที่นั่น หวังว่าจะเจอไบรท์และวิน ครับสำหรับไบรท์และวินนะครับก็เป็น ดารานะครับ เป็นไอดอลจากซีรีส์เรื่อง Together นั่นเองนะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันอยากไปประเทศไทยเพราะ BL Series 55 สำหรับ BL Series นะครับ ก็คือคำว่า BL เนี่ยย่อมาจาก Boys Love นะครับ ก็คือซีรีส์ประมาณว่า เรื่องราวเกี่ยวกับชายรักชายนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลย ฉันไม่ได้อยากไปประเทศไทยเพราะเรื่องกินนะ ฉันอยากไปเพราะนักแสดง BL Series คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยู่ที่นี่เพราะซีรีส์ BL ของไทย ฉันอยากรู้จักพวกเขามากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าการท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์ต้องเรียนรู้จากประเทศไทย ซึ่งก็มีผู้มาตอบใต้คอมเมนต์นะครับว่าถูกต้อง โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ ใครอยู่ที่นี่บ้าง หลังจากดูซีรีส์ BL ฉันจะไปกับดรูเพื่อไปเจอไบรท์กับวิน ครับสำหรับซีรีส์ BL นะครับ เรื่อง Together ก็โด่งดังในฟิลิปปินส์มากนะครับ ก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเขาจะรู้จักดาราจากซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ได้บอกว่าไปกรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว คิดถึงที่นั่นมาก ประเทศไทยอุดมไปด้วยวัฒนธรรมและการขนส่งที่มีประสิทธิภาพมาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็ได้พูดถึง BL Series อีกแล้วนะครับ เขาบอกว่า BL Series พาฉันมาที่ประเทศไทย รักสราวุธและไทยสำหรับสราวุธและไทยนะครับ ก็คือชื่อตัวละครที่ไบรท์และวินเล่นนั่นเองนะครับ ฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยและเรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขาและอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณมากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้บอกว่าเพราะซีรีส์ BL ตอนนี้ประเทศไทยคือเป้าหมายในฝันของฉัน ก็เช่นเดียวกันกับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ เพราะซีรีส์ BL ผมเลยสนใจประเทศไทย ครับก็เป็นที่นิยมนะครับสำหรับซีรีส์ BL นะครับ ประเภทแบบว่าชายรักชายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันนะครับว่าที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีเสรีภาพทางเพศเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวผมก็รู้จักคนฟิลิปปินส์หลายคนนะครับ แต่ก็ไม่กล้าถามนะครับ ถ้าเพื่อนๆพอมีความรู้สามารถมาแบ่งปันที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม โอเค มาฟังคอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่า ท่านนี้บอกว่า ฉันไปประเทศไทยบ่อยมาก เพราะว่าเรื่องอาหารที่นั่นอาหารอร่อยมาก คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อไปนะครับ เขาบอกว่าหวังว่าจะได้ไปประเทศไทยเพื่อสัมผัสประสบการณ์แบบดรูสำหรับดรูก็คือคุณพิธีกรนั่นเองนะครับ และหวังว่าจะได้เห็นไอดอล BL คอมเมนต์ต่อไปครับก็ มา Together อีกแล้วนะครับเขาบอกว่าไทยและสราวุธทำให้ฉันอยากมาประเทศไทย สำหรับไทยและสราวุธนะครับก็คือชื่อตัวละครที่ Bright and Win เล่นนั่นเองนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้บอกว่าการคอร์รัปชันเป็นรากฐานของคนฟิลิปปินส์ไปแล้วเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเมื่อมันเป็นบรรทัดฐานที่มีคนยอมรับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ผม BL แฟนมาแล้วถ้าคุณใช่เราคือเพื่อนกัน มาต่อคอมเมนต์ต่อไปนะครับด้วยความที่คอมเมนต์เกี่ยวกับ BL Series ค่อนข้างเยอะนะครับท่านนี้เลยมาเขียนตอบว่า มีแต่คอมเมนต์เรื่อง BL ละครไทยเสียดายที่วิดีโอนี้ทำมาหลายปีก่อนซึ่งตอนนั้นซีรีส์ Together ยังไม่ฉายด้วยซ้ำครับสำหรับในวิดีโอนะครับคุณพิธีกรก็พาไปหลายอย่างนะครับตุ๊กๆนะครับพาไปกินผัดไทยกินขนมครกอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้สนใจนะครับ พวกแฟนๆก็สนใจแต่ Idol BL นะครับก็เอาที่สบายใจนะครับผมโอเคมาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ไบรท์และวินพาฉันมาที่นี่ ซึ่งก็เช่นเดียวกับคอมเมนต์นี้นะครับ เตรียมตัวเดินทางไปกรุงเทพเพื่อตามหาไบรท์และวิน ยังไม่พอนะครับท่านนี้ก็ได้มาเสริมอีกนะครับ ฉันดูวิดีโอนี้เพราะอิทธิพลของซีรีส์ BL ไทยพบกันในปี 2564 ภาวนาให้วัคซีนพร้อมเมื่อถึงเวลานั้น คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับเขาบอกว่าฉันเห็นวิดีโอที่เกี่ยวกับประเทศไทยฉันคลิกดูทันทีมันเป็นเพราะสราวุธและไทย คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่าฉันใฝ่ฝันจริงๆที่จะไปประเทศไทยฉันรักคนไทยและนักแสดงชาวไทย คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับบอกไว้ว่าฉันได้ดูซีรีส์ BL ของไทยตอนนี้ฉันเริ่มเก็บเงินเพื่อที่จะมาเที่ยวประเทศไทยสัก3วันก็ยังดี ฉันอยากกินนมชมพู่ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันสังเกตได้คือเมืองไทยขยะน้อยลงมากโดยเฉพาะในแม่น้ำหวังว่าฟิลิปปินส์จะเป็นเช่นนั้นบ้าง คอมเมนต์ต่อไปครับรถตุ๊กๆคือสัญลักษณ์ของกรุงเทพเช่นเดียวกับรถจี๊ปในมะนิลาความศรัทธาที่มีต่อวัดของพวกเขาก็เช่นเดียวกับความศรัทธาในคริสตจักรในมะนิลา คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ฉันสังเกตเห็นเกี่ยวกับคนไทยคือพวกเขารักกษัตริย์ของพวกเขา มันเหมือนกับว่ากษัตริย์และราชวงศ์เป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเขา รู้สึกสดชื่นเมื่อได้เห็นคนไทยพูดและทำเพื่อกษัตริย์ของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับเขาบอกว่าวิดีโอนี้ทำให้ฉันอยากมากรุงเทพ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพฉันตกหลุมรักเมืองนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าซีรีส์ Love Beyond Frontier และ BL คือเหตุผลที่ฉันอยากไปประเทศไทยรวมถึงนมชมพูด้วย คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับท่านนี้เป็นชาวอังกฤษนะครับ เขาได้มาเขียนบอกไว้ว่า กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองโปรดของฉันที่นั่นมีชีวิตชีวากรุงเทพยังแซงหน้าลอนดอนบ้านเกิดของฉันด้วยซ้ำคือเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ วิดีโอนี้นำความทรงจำที่ฉันชื่นชอบเกี่ยวกับประเทศไทยกลับมามากมาย ที่นี่เป็นเมืองโปรดของฉันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาต่อกันเลยนะครับคอมเมนต์ท่านต่อไปเขาบอกว่าหวังว่าจะไปประเทศไทยหลังสิ้นสุดการระบาดฉันจะไปที่ GMMTV คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับผม ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด สถานที่ต่างๆถูกสงวนไว้อย่างดีประเทศไทยเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และประวัติศาสตร์แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะมากรุงเทพ มาต่อกันที่คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ เมื่อหมดการระบาดของโควิดฉันจะเที่ยวประเทศไทยเจอกันไทยแลนด์ครับโดยเขาเขียนคำว่าเจอกันเป็นภาษาคาราโอเกะนะครับ โอเคมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับฉันรักวัฒนธรรมไทยจริงๆค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าประเทศเราด้วย ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีผู้มาตอบคอมเมนต์ไว้ว่านี่คือเรื่องจริงวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิตและการช้อปปิ้งนี่คือเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงมีชาวต่างชาติจำนวนมาก คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยครับฉันรักประเทศนี้ฉันอยู่ที่นี่ไม่กี่เดือนฉันหลงรักวัฒนธรรมและผู้คน คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่าโซลโอซาก้าและกรุงเทพคือเมืองโปรดของฉัน คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้บอกว่าหนึ่งในประเทศที่ฉันอยากกลับไปอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าดูวิดีโอนี้แล้วคิดถึงเมืองไทยผัดไทยผลไม้ปั่นราคาถูกเมืองโบราณอยุธยาและพัทยา คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาพูดถึงซีรีส์ไทยนะครับโดยเขาบอกว่านึกถึงประเทศไทยฉันนึกถึงซีรีส์ Two Moon นะครับสำหรับซีรีส์ Two Moon ก็เป็น BL ซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับในชื่อภาษาไทยว่าเดือนเกี้ยวเดือนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่คนฟิลิปปินส์รู้จักนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาเขียนคอมเมนต์แบบน่าเหลือเชื่อไว้นะครับเขาบอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองโปรดของฉัน ฉันไปที่นั่นมา 43 ครั้งแล้วในรอบ 8 ปีโอเคครับมาทำอะไร 43 ครั้งครับเนี่ยแต่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่า ฉันอยู่ในประเทศไทยเมื่อปี 2019 มันเป็นการผจญภัยที่น่าทึ่งมีสถานที่ดีๆมากมายให้เยี่ยมชมเช่นวัดตลาดกลางคืนตลาดกลางวันความสนุกสนานและศูนย์อาหารต่างๆอาหารไทยส่วนใหญ่เผ็ดแต่ราคาไม่แพงกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากอากาศก็คล้ายกับประเทศฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปครับฉันกำลังไปประเทศไทยในเดือนธันวาคมนี้ฉันจะกลับไปทำงานและสร้างรายได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับท่านนี้ก็น่าจะทำงานในประเทศไทยนะครับ โอเคมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆกับประเพณีวัฒนธรรมไทยเรื่องราวสนุกสนานแบบ Together หลังจากโควิดฉันจะไปเจอนักแสดง BL ไทยที่นั่น คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้บอกว่าชื่อยาวถ้าคุณได้รู้ชื่อเต็มๆของกรุงเทพฉันไม่รู้ว่าคุณจะท่องได้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปเลยครับที่ฟิลิปปินส์มีการใช้พลาสติกอย่างมากมายใส่อาหารแต่ที่ประเทศไทยมีการใช้ใบตองบรรจุอาหาร คอมเมนต์ต่อไปนะครับ แบมแบมพาฉันมาที่นี่ฉันเริ่มสนใจประเทศไทยเพราะเขา สำหรับแบมแบมก็คือแบมแบมนะครับ ไอดอลชาวไทยจากวง GOT7 นะครับ GOT7 จากเกาหลีนั่นเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ การดู BL Series ทำให้ฉันอยากไปสอนทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยแทบจะรอไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันมาเที่ยวประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วคนที่นั่นพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้การจราจรเหมือนฟิลิปปินส์และฉันได้เห็นสาวประเภท2หลายคน คอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่าประเทศที่สวยงามฉันจะทำงานอย่างหนักเพื่อแต่งงานกับสาวไทยพวกเธอสวยมาก ครับก็อวยพรล่วงหน้านะครับผมขอให้สมหวังนะครับ มาต่อกันอีกสักหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่าฉันเคยไปประเทศไทยครั้งเดียว ฉันเพิ่งเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์แต่ฉันอยากกลับไปที่นั่น เพราะเรื่องอาหารปาร์ตี้และอาหารราคาถูก ครับผมนั่นก็เป็นคอมเมนต์นะครับของชาวฟิลิปปินส์นะครับที่คอมเมนต์ไว้ในช่อง GMA Public Affair นะครับในตอนที่คุณพิธีกรดริวอาเรลาโนนะครับพามาเยี่ยมชมวัฒนธรรมแล้วก็อาหารของประเทศไทยนะครับผม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับ ลิงก์ต้นทางจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ